โอ้ยดอกนี้รู้เรื่องมารัวๆแบบนี้คูณสี่เข้าไปก่อนแล้วกันนะพันหนึ่งสี่สี่นะทีหนึ่งสวยงามคูณหกมาได้เรื่องเลยนะหัวหกสิบแปดแบบนี้พัดมาเข้ารัวๆแบบนี้โอเคสองพันหนึ่ง โยสวัสดีวัยรุ่นเมกาวัยรุ่นดูไบวัยรุ่นจะไทยที่หัวใจเกเรทุกคนด้วยนะจ๊ะฝากแท็กไลค์ subscribe กดกระดิ่งกองแกงกองแกงให้ช่องบังด้วยนะวันนี้บังก็อยู่กับเกม Lucky Neko หรือเกมแมวนำโชคไปกันเลยวัยรุ่นเดี๋ยวมาดูอัตราการจ่ายของเกมนี้กันก่อนเลยนะอัตราการจ่ายก็จะมีตามนี้เลยนะเกมนี้ scatter ต้องเข้าสี่ตัวถึงจะได้หมุนฟรีแล้วก็มีการซื้อฟีเจอร์ด้วยนะโอเควันนี้บังก็พกทุนมาที่ห้าร้อยเดี๋ยวเริ่มกันที่ bet สิบกันก่อนเลยดีกว่าไปก่อน bet เบาๆนะไล่กันไปเรื่อยๆนะโอเคเดี๋ยวจะเจอช็อตแตกเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวขึ้น bet ยี่ให้เลยนะตอนนี้ก็ขอ bet สิบกันก่อนละกันทุนแค่ห้าร้อยนะค่อยๆไปกันนะวัยรุ่นนะอย่าไปใจร้อนนะตอนนี้เปิด auto ไปก็ยังมีช็อตแตกให้บังเห็นอยู่นะโอเคก็ถือว่ายังดีอยู่นะเปิด auto ถ้าไม่ดียังไงเดี๋ยวก็ต้องกดเองแล้วล่ะแต่วันนี้ก็ยังถือว่าดีอยู่โอเคยังมีตัวจ่ายให้บังนะแบบนี้นะถือว่าสวยนะไหลกันต่อเนื่องแบบนี้ว่าไงเอลงมาไหมสวยงามเลยนะคูณสองให้ด้วยดอกนี้รู้เรื่องเลยนะไปกันต่อเนื่องสิมีวายค้างแบบนี้นะพัดมาสวยๆนะโอเคให้มันได้อย่างนี้หน่อยนะไปกันต่อเนื่องเลยนะ auto เหลืออีกสองหมุนว่ายังไงหมดแล้วหมุนสุดท้ายยังไงดีล่ะเปิด auto ไปอีกสิบหมุนนะเดี๋ยวมาดูกันต่ออีกสิบหมุนนะถ้าสิบหมุนนี้ดีก็เปิดต่อไปเรื่อยๆคูณหกไปก่อนแล้วกันดอกนี้นะโอเคยังมีคูณลงมาให้บังบ้างล่ะนึกว่าจะไม่มีตัวคูณให้บังบ้างเลยนะดอกนี้คูณสองไปอีกทีนะโอ้โหเป็นไงล่ะซูชิมาแบบนี้ได้เรื่องเลยนะอะไรก็ได้ขอซูชิมาแล้วก็ขอพวกพัดมานะถือว่าสวยนะเกมแมวเนี่ยแต่ถ้าพวกอักษรตัวอักษรภาษาอังกฤษนี่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบนี้แหละพัดลงมารัวๆแบบนี้คูณสี่เข้าไปเลยนะโอ้โหเป็นไงล่ะแตกมาพันแปดสิบนะได้เรื่องเลยนะบอกแล้วนะทักปุ๊บมาปั๊บนะพัดเนี่ย เป็นไงล่ะเห็นตัวจ่ายแล้วสวยๆเลยนะเป็นไงคูณสองไปอีกทีนึงนะซูชิเข้ามาอีกทีย้ำสิบไปอีกทีคูณสองโอ้โหตัวภาษาอังกฤษจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะจะแบบว่าจ่ายไม่ค่อยราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ scatter เข้าหรือเปล่าดอกนี้เข้าไปแล้วจริงๆนะแต่สี่รู้เรื่องแน่นอนนะมาแล้วนะ scatter เข้ามาแล้วนะเอาไปสิบหมุนนะเข้ามาแบบนี้สี่ตัวนะถ้าห้าตัวก็เอาไปสิบสองหมุนนะแบบนี้ได้คูณลงมาก่อนละกันนะเก็บตัวคูณก่อนว่าไงคูณลงมาเพิ่มอีกแล้วเป็นคูณแปดตอนนี้ขอสวยๆขอสวยๆเป็นไงเจมาดอกนี้ได้เรื่องแล้วนะคูณแปดย้ำมาแล้วว่าไงล่ะโอ้ยตอนนี้คูณแปดอยู่นะคูณแปดได้มาคูณอีกแล้วโอ้โหคูณสิบแล้วนะตอนนี้คูณสิบแตกให้บังขึ้นมาที่คูณสิบสองให้ด้วยเอาไงล่ะแบบนี้นะคูณสิบสี่ไหลไปก่อนขอสวยๆขอสวยๆแบบนี้คูณสิบหกเข้าไปเลยเอาเรื่องจัดเลยนะคูณสิบแปดมาว่าไงล่ะแบบนี้เอาไงดีเอาไงดีขอหน่อยขอหน่อยอีกหนึ่งหมุนหนึ่งหมุนโอ้โหคูณลงมาคูณยี่สิบดอกนี้โอเคหมุนสุดท้ายมาให้บังหน่อยครับผมแตกมาที่คูณยี่สิบสี่นะย้ำไปอีกทีนึงนะเอานะเป็นยังไงล่ะมาชุดสุดท้ายนึกว่าจะไม่ให้บังซะแล้วนะดอกนี้ลุ้นฟรีในฟรีว่าไงเข้ามาหรือเปล่า scatter ตัวเดียวไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยก็แตกมาให้บังทั้งหมดโอ้โห เอาสิย้ำมาสิบหมุนแบบนี้เอาไปเลยแปดร้อยไปสองนะโอเค ได้เวลาขึ้น bet กันแล้วไม่รอช้าไปที่ bet ยี่กันเลยดีกว่าคนของมันเยอะนะบอกให้ใส่ bet ยี่เลยนะเอาหน่อยขึ้นมาถึง สองพันสี่ร้อย แล้วนะก็เลยขึ้น bet ยี่ได้นะแรกมีทุนห้าร้อยยังไม่ bet ยี่นะเดี๋ยวแป๊บเดียวมันจะรูดเราก็จะหมดนะไม่ค่อยอยากเติมใหม่เท่าไหร่นะก็เลยปั้น bet สิบก่อนนะตอนนี้ขึ้นมาแล้วที่ bet ยี่นะก็เห็นกันแล้วใช่ไหมวัยรุ่นนะว่ากำไรมาขนาดนี้แล้วอะแต่บังยังไม่พอนะขออีกหน่อยแล้วกันนะทุนห้าร้อยขึ้นมาถึง สองพัน กว่าแล้วเกือบ สามพัน แล้วนะแต่ยังไม่พอนะโอเคไปกันต่อขอไหลนอกกันที่ bet ยี่กันก่อนแล้วกันนะไม่รู้ว่าจะเข้า bet เข้า scatter ที่ bet ยี่หรือเปล่าก็ต้องดูกันก่อนนะกันนะ ไปกันเลยนะวัยรุ่นนะ bet ยี่ไหลไปก่อนไหลดีๆไหลสวยๆไหลให้บังหน่อยละกันวันนี้นะ bet ยี่เป็นไงเอาไปก่อนละกันมาหรือเปล่าไม่รู้นี่ไงเจอช็อตนี้ก็ไปนะเต็มเครื่องรู้เรื่องเลยนะเป็นไงย้ำไปที่เจ็ดร้อยยี่ทีเอาเรื่องจัดนะ bet ยี่ก็ถือว่าไหลนอกเข้าดีอยู่นะเข้าดีมากๆเลยนะแป๊บเดียวขึ้นมาที่ สามพัน กว่าไปแล้วนะเอาสิวันนี้จะบวกสักเท่าไหร่ดีล่ะทุนแค่ห้าร้อยเองนะวัยรุ่นบังพกทุนมาแค่ห้าร้อยเองนะถึงก็เล่น bet สิบกันเลยอะ ถึงขึ้นกำไรมาก็ค่อยขึ้น bet ยี่นะเป็นไงล่ะ bet ยี่ก็เข้าบังให้บังดีจัดเลยอะเอาเรื่องเลยนะวันนี้นะเป็นไงโอ้โหอะไรครับเนี่ยเอาให้บังหน่อยละกันนะวันนี้ให้บังได้เกิดได้เฉิดได้ฉายกันหน่อยละกันเป็นไงเป็นมีช็อตแตกให้บังอ่ะแบบนี้ไม่ดีเหรออย่างเงี้ย ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะเปิดบังบ้าง bet ยี่นะเนี่ยตอนนี้คูณสองโอ้โหทีคูณสองไหมเอาเรื่องจัดเลยนะตอนนี้นะเป็นไงล่ะบอกแล้วอย่าที่ถ้ามาทีนะเดี๋ยวอยู่นะเอาเรื่องจัดเลยตอนนี้ scatter เข้ามาหรือเปล่าโอเคเข้ามาให้บังอีกแล้วสี่ตัวแบบนี้เก้าไปสิบหมุนอีกนะมาดูกันนะได้มาสิบหมุนนะจะเป็นยังไงจะดีจะเกลือจะเบื่ออะไรไม่รู้ก็ต้องดูกันเอาเองแล้วกันนะวัยรุ่นตอนนี้เข้ามาอะไรล่ะได้คูณหกมาคูณหกขอตัวจ่ายด้วยโอ้โหคูณลงมารัวๆแบบนี้คูณสิบไปเลยละกันคูณให้มาแล้วว่าไงล่ะขอตัวจ่ายให้มาได้แต่คูณอะไรครับเนี่ยคูณสิบหกไปแล้วมาแล้วสิบแปดยี่สิบไปเลย จ่ายแต่ตัวคูณดอกนี้ซูชิเพิ่งมาคูณยี่สิบเข้าไปโอ้โหย้ำไปอีกทีเป็นไงล่ะเอาเรื่องจัดเลยนะเจอสองช็อตมาแตกมา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะไปกันต่อเนื่องเลยนะตอนนี้คูณยี่สิบสองลงมาให้บังแล้วย้ำไปอีกทีเอาเรื่องเป็นไงคูณลงมาขอตัวจ่ายมารัวๆเป็นไงเป็นไงดีล่ะคูณยี่สิบสองหมุนสุดท้ายโอเคเลยนะไม่เป็นไรอย่างน้อยก็แตกมาให้บังพันห้าร้อยห้าสิบหกนะสิบหมุนฟรีนะโอเคตอนนี้ก็ที่สี่พันหกขอกดไหลนอกไปอีกสักหน่อยไปก่อนละกันดอกนี้ไม่แตกต่อเนื่องไม่เป็นไรก็แตกหากันใหม่ละกันเอาเรื่องจัดเลยนะวันนี้นะมาสิกำไรเน้นๆแล้ววันนี้โอเคตีไปเลขกลมๆนะสี่พันแล้วตอนนี้นะแต่ยังไม่พอสำหรับขออีกสักหน่อยละกันขอไหลอีกสักนิดนึงนะ เป็นไงล่ะหาช็อตแตกก่อนนะช็อตแตกหนักๆจะมาให้บังหรือเปล่า bet ยี่ก็ต้องดูกันนะโอ้โหตอนนี้กำไร สี่พัน จริงๆนะทุนห้าร้อยนะไม่พอนะบังขออีกนิดนึงนะโอเคเผื่อจะเจอช็อตดีๆให้บังบ้างนะโอเคไปกันต่อเนื่องนะขอสักหกเจ็ดพันละกันวันนี้ทุนห้าร้อยไม่รู้ว่าจะถึงให้บังหรือเปล่านะก็ต้องมาลุ้นก่อนละกันย้ำไปก่อนละกันวัยรุ่นดอกนี้ย้ำไปก่อน มาให้บังหน่อยที่สวยขอช็อตซื้อหน่อยโอ้ยดอกนี้รู้เรื่องมารัวๆแบบนี้คูณสี่เข้าไปก่อนแล้วกันนะพันหนึ่งสี่สี่นะยักทีหนึ่งสวยงามคูณหกมาได้เรื่องเลยนะหัวหกสิบแปดแบบนี้พัดมาเข้ารัวๆแบบนี้โอเคสองพันหนึ่งหกสิบนะได้คูณหกมารัวๆแบบนี้ก็แตกมาให้บังทั้งหมดมันสี่เจ็ดสิบสองนะโอเควันนี้ขาดหนึ่งร้อยนะครบ แปดพัน นะก็พอแค่นี้ดีกว่านะกำไรเน้นๆเลยนะทุนแค่ห้าร้อยนะสำหรับใครที่ชอบคลิปบังก็ฝากกระแทกไลค์ subscribe กดกระดิ่งกองแกงกองแกงให้ช่องบังนะวันนี้บังอู๋พาเพลินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า
Diggy diggy bum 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 bum.